สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าอุเทน ภูมิใจนำเสนอ ติดตามการดำเนินงานศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนา แปลง นายรำไพ ไชยนาน บ้านนาข่าท่าหมู่ที่เจ็ด ตำบลพะทาย อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม นายสวงเดช ธรรมชัย พัฒนาการอำเภอท่าอุเทน มอบหมายให้นายพรชัย สีหมงคล นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ พัฒนากรผู้รับผิดชอบตำบลพะทาย พร้อมด้วยนางสาวอรอุมาแก้วอุ่น อาสาพัฒนา ลงพื้นที่เยี่ยมชมผลผลิตจากโคกหนองนา แปลงนายรำไพ ไชยนาน ซึ่งถูกสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าอุเทน ขับเคลื่อน และพัฒนาให้เป็นศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ รูปแบบโคกหนองนาอย่างเต็มรูปแบบ แปลงนายรำไพ ไชยนาน เป็นแปลงขุดที่มีขนาด สาม ไร่ ภายในแปลงได้ดำเนินการพัฒนาให้เป็นศูนย์เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โดยมีการปลูกพืชผักสวนครัว ข้าว และผลหมากรากไม้ ตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ ปลูกป่าห้าระดับ โดยการปลูกนี้นายรำไพ ไชยนานเริ่มปลูกมาได้เป็นเวลาหนึ่งปีกว่าๆแล้ว ในพืชผักที่ปลูกจะเป็นพริก ตะไคร้ ขิง ข่า มะละกอ ผักบุ้ง ผลไม้ได้แก่ กล้วย อ้อย ลิ้นจี่ ฝรั่ง ทุเรียน มะพร้าว มะม่วง ไม้ป่าห้าระดับได้แก่ยางนา มะค่า ที่ปลูกไว้รอบๆแปลง นอกจากนี้ยังมีการทำฟาร์มกบ เพาะเลี้ยงกบขาย เพาะเลี้ยงปลา ขายเป็นรายได้เสริม เลี้ยงวัว เลี้ยงหมู และได้พัฒนาครัวเรือน ทำให้มีรายได้ เลี้ยงชีพได้อย่างยั่งยืนและต่อเนื่อง
หนึ่งปีกว่าๆนะครับ
หนึ่งปีกว่าๆได้ดำเนินการอะไรบ้างคะ
ครับ อ๋อปลูกปลูกทุกอย่างนะครับ
ปลูกทุกอย่างเลย
ครับ
มีมีผลไม้อะไรบ้างคะที่อยู่ในสวนเรา
จะมีลิ้นจี่มีเงาะมะนาวนะครับ ช่วงนี้มีอยู่สามอย่างสี่อย่างกล้วยนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ที่ออกเห็นผลเห็นผลที่สุดได้ขายไหมคะ
ได้ขายครับมีมีกล้วยนะครับ
อืมมีกล้วยเนาะ
ครับ
รายได้ เดี๋ยวก่อนจะถามถึงรายได้นี้หนูขอถามว่าเลี้ยงสัตว์อะไรบ้างคะอยู่ในแปลงของเรา
อ๋อมี จะมีหมูนะครับ มีหมูมีไก่มีวัว
อืม
แล้วก็มีกบนะครับ เพาะกบขายด้วย
เพาะกบขายด้วย
ครับ ก็เลี้ยงปลานะครับ
เลี้ยงปลาด้วย
ครับ
อืม แล้วทีนี้เจ้าของแปลงนี้มีรายได้ต่อเดือนเดือนละเท่าไหร่คะหลังจากทำโคกหนองนามาหนึ่งปี
ประมาณ น่าจะประมาณหมื่นสองนะครับ
โอ้ ปลูกกินทุกอย่าง
ครับครับ
พาไปดูได้ไหมคะ พาไปดูได้ไหมคะโอเคค่ะ
ได้ครับได้
ไปได้เลย
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าอุเทน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปของทางสำนักงาน ขอบคุณค่ะ